มาแจ้งแล้วก็หมิ่นประมาท
ค่ะ ก็คือแบมนะคะได้มีการไปอ่าโพสต์เตือนดีกว่า โพสต์เตือนใน Twitter ค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้โดยการที่ก็แคปแชทที่เขาด่าเราเสียหายๆด้วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าโอเคเราโดนโกงมานะเขาส่งของผิด แต่ว่าเขาไม่ส่งคืน แต่ว่าเขากลับมาด่าเรา คุกคามข้อมูลส่วนตัว แล้วก็มีการแคปโซเชียลของพ่อแม่เราเนี่ยมาขู่นะคะ ซึ่งก็มีการแอบอ้างชื่อของแบมด้วย ซึ่งแบมก็ตอนแรกก็คือแบบไม่รู้ต้องทำยังไงก็ไปขอความช่วยเหลือใน Twitter นี่แหละค่ะจนกระทั่งมัน
ครับ
mass ซึ่งตอนนี้คนสนใจเยอะมากค่ะ ยอดการดูทวิตนี่ก็ประมาณล้านสาม นี่คือแคปของเมื่อคืน ตอนนี้ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่แล้ว ยอดรีก็ประมาณสามสิบอ่าหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นกว่ารีค่ะ ใช่ ซึ่งคนสนใจเยอะมาก แล้วก็มีแต่คนแบบว่า อยากให้เราเอาเรื่องเอาความกับคนแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นชื่อและนามสกุลของร้านค้าที่เราถูกโกงนะคะ
อ๋อ
มีฉ้อโกงแล้วก็หมิ่นประมาท
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรา
ในเรื่องของฉ้อโกงนะคะ ก็คือเราสั่งสินค้าค่ะไปใน
อืม
Lazada ค่ะซึ่งเป็น
ครับ
เป็นร้านค้านี้นะคะ
ยาสระผม
อ่ะ
ค่ะ สองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ใช่ แต่ทีเนี้ยพอสั่งไปวันที่ สิบแปด วันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยได้ของ แต่ว่าได้ของเป็นโลชั่น ซึ่งที่ส่งมาเนี่ยเป็นโลชั่น ก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยส่งผิดมั้ง ก็เลยพยายามติดต่อไปก่อนว่าโอเคส่งผิดนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าไม่มีการ react อะไรกลับมาเลย จนกระทั่งเราอะไปขอคืนสินค้า แต่ว่าทางร้านอะกดปฏิเสธที่จะคืน ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันโกงหรือเปล่า เพราะว่าในร้านค้าเนี่ยไม่มีสินค้าที่เป็นโลชั่นอันนั้นเลย
อือฮึ
ค่ะ ทีนี้แบมก็เลยไปติดต่อได้คุยกับเจ้าของแบรนด์ที่เป็นเจ้าของแบรนด์อ่ายาสระผมจริงๆแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายใน Lazada เลย
อืม
น่าจะเป็นการแอบอ้างมากกว่าค่ะ ก็คือเอาสินค้าของเขามาแอบอ้างว่ามี
ครับ
แล้วก็ที่ส่งมาก็คือส่งเป็นอย่างอื่น ทีนี้ เราก็เลยถามไปเลยว่า โกงเหรอคะ อันนี้คือการโกงใช่ไหม โกงกันเหรอค่ะเป็นการพูดคุยส่วนตัวกับทางแม่ค้า
ครับทางแม่ค้า
ใช่
คือที่เราติดต่อไปเพราะเรารู้แล้วแหละว่าเขาโกง เพราะว่าเขากดปฏิเสธที่จะคืนสินค้า
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขาก็เหมือนแบบว่าส่งเป็นคำหยาด่าอ่าด่าแบบหยาบคายมาเช่นแบบ
อ๋อ
อีควายรำคาญดอกทอง
อืม
มึงก็ส่งคืนมาค่ะอีดอก
อืม ตามรูปภาพที่เห็นเลยอะค่ะ
ตาม ตามนี้เลย
เออ
อืม
ใช่ ซึ่งจริงๆน่ะแอคที่ใช้ในการสั่งซื้อเป็นแอคของคุณแม่ แต่พี่สาวอะเป็นคนสั่ง
อือฮึ
เราใช้บัญชีของคุณแม่
เขา ใช่ค่ะใช้บัญชีคุณแม่แล้วเขาก็น่าจะเข้าใจว่าคุณแม่เราเนี่ยเป็นคนสั่งเขาเลยมีการด่าแบบอีแก่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยสักพักหนึ่งเหมือนรู้แล้วว่าไม่น่าจะใช่แม่
เออ
ก็เลยมีการแบบว่า
เอาไป
ไปสืบหาใช้ account แม่
อืม
ใช้ account เนี่ยในไปสืบหาในแบบโซเชียลใน Facebook แล้วเขาก็เจอ account Facebook ของพ่อกับแม่ แล้วเขาก็เลยเหมือนรู้ว่าโอเคเราเป็นลูก
อืม
เพราะว่าในโซเชียลพ่อกับแม่ก็จะแชร์เรื่องราวของแบมเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยส่งมาเป็นแชทเลยว่าแบบมีปัญญาก็คืน แต่ไม่มีปัญญาแหกตาดูที่อื่นมึงก็ไม่ต้องคืนเงินค่าอีแบม อีแบมอย่ามั่น ปัญญาอ่อนสงสัยตกรอบบ่อยจนบ้าดูก็รู้ทรงนี้ไม่น่าเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปไปแบบไป
อือฮึ
search ชื่อเราต่อว่าโอเคเราเป็นใครเป็นนักร้องนะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็งงมากเพราะว่าไม่ได้เป็นคนทะเลาะอะไรด้วยเลย
ค้นหาเออว่าซึ่งเราเป็นคนผลิต เออ
พี่สาวเป็นคนสั่งซื้อแล้วอยู่มากันอ่ะกล่าวอ้างชื่อหนูแล้วก็
อือฮึ
อ่ะ
แคปโซเชียลของพ่อแม่มาแล้วบอกว่าเกียมขิดค่ะอีเด็กเวร
เออ
คือการคุกคามข้อมูลส่วนบุคคลใช่
คุกคามเรา
ซึ่งแบมอะมีการคุยส่วนตัวกับทาง G-Herb อย่างที่บอกอะค่ะทางแชมพู
ครับ อืม
เขาก็บอกว่า อันนี้ไม่ใช่ตัวแทนของร้านเขา แต่ว่าเขาก็มีการแบบรับ
อือฮึ
ทางลาซา
ผิดคือตอนนี้ค่ะแบมได้นำเรื่องราวเนี่ยไปโพสต์ลงใน Twitter
อืม
เออ
เพื่อที่จะเป็นการเตือนว่า มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เวลาการสั่งซื้อ
แบมจะทำยังไงดี
เออ
อ่าช่วยเหลือหน่อยได้ไหมขอความช่วยเราควรฟ้องไม่ควรปล่อยไปเพราะว่านอกจากจะไม่คืนเงินแล้วยังมาด่าเสียหายทำไมถึงกล้าที่จะด่าขนาดนี้คือโกรธแล้วแล้วทางในโซเชียลก็บอกว่าคนแบบนี้จริงๆต้องจัดการให้แบบเด็ดขาดนะเราต้องฟ้องนะอะไร
นะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทาง Lazada ก็มีติดต่อมาพอเรื่องมันแมสมันเป็นไวรัลค่ะข้อมูลการสั่งซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็ช่วยดำเนินการโดยการอ่าคืนเงินให้แล้วก็แบบมีการขอโทษทางนั้นก็ลอยหน้าลอยตาคิดว่าเราแบบไม่รู้ข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เออ
ทางอ่าแชมพูเองอะค่ะก็มีการขอโทษเรารู้สึกแบบขอโทษมากๆเพราะว่าตั้งใจที่จะซื้อแบรนด์เขาส่งสินค้าให้ใช้เพราะเห็นว่าตั้งใจจะซื้อของเขาแล้วมาโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ที่โมโหคือมันทุกคนมารับผิดชอบแทน
เขาก็เลยขอโทษ โดย โดยที่ ไม่ไม่
คือจริงๆก็มันก็เป็นการยากค่ะถ้าสมมติว่าคนมันตั้งใจที่จะโกงอ่ะมันก็สามารถตั้งโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแต่จริงๆก็ก่อนที่จะสั่งสินค้าหรือว่าซื้ออะไรนะคะคือดูรีวิวเยอะๆดูร้านค้าที่มียอดการสั่งซื้อเยอะๆดีกว่าไม่งั้นก็เดี๋ยวจะพลาดแบบนี้ค่ะนอกจากจะโดนโกงไม่พอยังเจ็บใจที่โดนด่า
อืม อือฮึ ใช่